สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆคนครับผม สวัสดียามเช้าครับ อยู่กับผมช่องอีสานบ้านนาครับ คลิปนี้ก็จะพามาชม มาอัปเดตแปลงหมาก ของแม่ วันนั้น จากคลิปที่แล้วผมมาฉีดยาฆ่าหญ้าที่แปลงหมากให้แม่ มาดูว่า หญ้าที่ผมฉีดเนี่ย ก็ตายแล้วฮะพี่ๆดูฮะ จากคลิปที่แล้วถ้าใครได้ดูอะ หญ้านี่เขียวไปหมดเลยที่แปลงหมากของแม่ แต่วันนี้นี่ ตายหมดแล้วฮะเหลืองหมดแล้วฮะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก เจ็ดโมงกว่าๆนะฮะ แสงแดดอาจจะเยอะหน่อยนะฮะ ถ้าถ่ายแล้ว อาจจะมีย้อนแสงบ้างก็ขอโทษด้วยนะฮะผม นี่ฮะ จากแต่ก่อนตรงนี้นี่เขียวไปหมดแล้วฮะมีแต่หญ้า อันนี้ผมฉีดได้ประมาณสัก สี่วัน ส่วนตรงหน้าของผมเนี่ยก็ เริ่มเหลืองตามแล้วฮะ ตรงนี้อาจจะยากหน่อยอาจจะตายยากหน่อย เพราะว่าหญ้าตรงนี้มันก็หนาพอสมควร แต่ก็เริ่มเหลืองๆตามแล้วฮะ ผมว่าอีกวันสองวันก็ น่าจะหมด ส่วนอันนี้ก็จะเป็น บ่อไว้พัก บ่อเอาไว้เผาขยะ นี่ฮะแสงแดดกำลังขึ้นเลยฮะ พระอาทิตย์ยามเช้า ส่วนถั่วดิน เมื่อเช้าก็เห็นแม่เอาปุ๋ยมาหว่านนะฮะ นี่ฮะ พี่ๆเห็นไหมฮะ เม็ดขาวๆนะฮะ เนี่ย ที่แม่เอามาใส่เมื่อเช้า อันนี้เม็ดขาวๆนี่เป็นปุ๋ยนะฮะ นี่ฮะ ต้นหมากนี่ลูกดกมากนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆฮะ นี่ฮะพี่ๆด้านนี้ก็มี ดกอยู่เหมือนกันฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูผักหวานกันฮะ ผักหวานก็เห็นแม่เด็ดไปเมื่อวานฮะ เอาไปให้พี่สาว เนี่ยฮะ รอยที่แม่เด็ดไปเมื่อวาน ยังเห็นตัดด้วยแล้วฮะเนี่ย ก่อนหน้านี้สวยมากฮะ ยอดผักหวานเนี่ย อันนี้ก็ต้นมะนาว แต่มะนาวปีนี้ไม่มีลูกเลยฮะ ปีที่แล้วมีแต่ปีนี้ ไม่มีลูกเลย นี่ฮะผักหวานเนี่ย สวยมากครับพี่ๆดู เนี่ยรอยตัดเมื่อวานนะฮะที่แม่ตัดผมเห็นแม่ตัดอยู่เมื่อวาน อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้าน ส่วนข้างหน้าของผมก็เป็นยาง ที่ตาก พอตากแห้งแล้วก็จะมาเก็บไว้ตรงนี้ฮะ นี่ฮะ อันนี้จะเป็นยางของพี่สาวครับผม ส่วนข้างหน้านี่ก็เพิ่งตากเสร็จใหม่ๆก็เลยเอามาเก็บฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่ง ไว้ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ